สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยกับช่อง Puk Pik Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ สาธิตนะคะ วิธีการ ฝากเงินเข้า Skrill นะคะ โดยใช้ Neteller นั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการนะคะสำหรับวิธีการฝากเงินนะคะ ก็ถ้าเราใช้ Skrill นะคะ แล้วก็ ใช้ เราใช้ Skrill รับเงินนะคะ แล้วก็ฝากเงินมาจาก Neteller เนี่ย อาจจะเสียค่าธรรมเนียมเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเรา ไปที่ Neteller นะคะ แล้วก็ฝากเงินเข้ามาจาก Skrill นะคะ ก็จะเสียในส่วนของค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง วิดีโอนี้นะคะก็จะมานะคะแสดงนะคะในส่วนของวิธีการ ฝากเงินนะคะ โดยใช้ Skrill นะคะ แต่ว่า ต้นทางของเงินนะมาจาก Neteller นะคะ มีวิธีการทำยังไงนะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลัง สนใจนะคะ ที่อยากจะฝากเงินจาก Neteller เข้ามา Skrill หรือว่าจาก Skrill เข้ามา Neteller นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็ไปที่ Skrill กันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือนะคะ ถ้าเราเข้าหน้า Skrill มาแล้วนะคะ กดตรงคำว่า deposit ตรงนี้นะคะะมันก็จะมี transaction นะคะ ให้เราเลือกนะคะว่าเราอยากจะฝากเงินฝากผ่านทางช่องทางใดนะคะ ตัวนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้นะคะ ตัวแอดมินเองนะคะ ก็ได้สาธิตในส่วนของวิธีการนะคะ ฝากเงินจากบัตรเครดิตเข้ามานะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็การฝากเข้ามาเนี่ยก็คืออ่าเป็น instant นะคะ ฝากแล้วก็เงินก็เข้าเลยนะคะ ทันทีใน Skrill นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Manual Bank นะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะจะใช้ระยะเวลานะคะ ค่อนข้างที่จะนานนะคะ สูงสุดถึง ห้า วันนะคะ อันนี้เราก็ผ่านไปนะคะสำหรับการฝากเงินเข้ามาใน Skrill นะยังมีอีก สอง ช่องทางนะคะ ก็คือ หนึ่ง อ่าอันนึงนะ ก็คือในส่วนของการ ฝากจาก Neteller เข้ามานะคะ เสียค่าธรรมเนียมเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แล้วก็เราฝากเข้ามาเนี่ยเงินก็จะเข้าเลยนะคะ กับอีกช่องทางก็จะเป็นในส่วนของตัว Bitcoin แล้วก็ Bitcoin Cash นะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของการฝากเงินเข้าผ่านช่องทาง Bitcoin กับ Bitcoin Cash นะคะ เราค่อยอามารีวิวในส่วนของวิดีโอถัดไปนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการฝากเงินนะคะ เราไปลองไปดูในเงื่อนไขของ Neteller กันนะคะ อย่างที่แอดมินบอกจริงหรือเปล่านะคะ ก็คือในส่วนของการฝากเงินเข้า Neteller เนี่ย เราก็มาตรงคำว่า Money in นะคะ มันก็จะมาทางนี้เนี่ย ถ้าเรามีบัตรบัตร Mastercard นะคะะมันก็จะโชว์เป็นแบบนี้นะคะ ค่าธรรมเนียมนะคะในการฝากเงินเข้ามาใน Neteller เนี่ยค่อนข้างที่จะแพงกว่าใน Skrill นะคะ อย่างเนี้ยฝากจากบัตรเครดิตเข้ามาเนาะก็คืออยู่ที่ สองจุดห้าแปดเออ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ในการฝากเงินจากบัตรเครดิตเข้ามา แต่ว่าถ้าเป็นของ Skrill เนี่ยจากบัตรเครดิตเข้ามาเนี่ยมีเสียค่าธรรมเนียมเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Mastercard อ่าอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ Metro ตรงนี้ก็ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ หลักๆก็คือทั้งหมดเนี่ยที่เราฝากเข้ามาไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Bitcoin Cash Visa นะคะ หรือว่าจาก Skrill เองเนี่ยก็จะต้องเสียค่าธรรมเนียมจาก การฝากเข้ามานะคะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย จะถนัดใช้ทางไหนนะคะ ก็คืออทั้ง Neteller แล้วก็ตัว Skrill เองเนี่ยก็เป็นเว็บที่ใช้รับเงินส่งเงินจาก ต่างประเทศเนาะแล้วก็สามารถ add เงินจากบัตรเครดิต Mastercard ของไทยเนี่ยเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าช่องทางง่ายๆเนาะก็คือเราอาจจะใช้ในช่องทางของ Bitcoin เนาะที่ใครๆหลายคนเนี่ยเล่นกันนะคะ หรือไม่ก็ ในส่วนของบัตร Visa Mastercard เนี่ยอาจจะมีขั้นตอนยุ่งยากนะคะ อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ตั้งใจนะคะจะมาสาธิตในส่วนของวิธีการฝากเงินจาก Neteller เข้ามาใน Skrill นะคะ เราก็มาที่ Skrill ของเรานะคะ แล้วก็ไปที่คำว่า Deposit นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็มากดที่คำว่า Deposit now ตรงนี้นะคะ ก็คือเราจะส่งเงินจาก Neteller เข้ามานะคะ เราก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการ รับเข้ามานะคะ ก็คือ อ่าใส่เลยนะคะ ก็คืออยากจะฝากเข้ามา หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ เพราะว่า ใน Neteller ของเรามีเงินนะคะ แต่ว่าใน Skrill ของเรานะคะ ก็ตรงนี้นะคะ มีเงินแค่ เก้าจุดห้าเก้า เหรียญเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงอยากจะฝากเงินจาก Neteller เข้ามานะคะ หลังจากนั้นเราก็กรอกจำนวนเงินเรียบร้อยนะคะ ก็กด next นะคะ อ่าพอเรากด next เรียบร้อยนะคะ มันก็จะพาเรามาที่ ตรงนี้เนาะล็อกอินเข้าไปอีกทีนึง Deposit ตรงนี้นะคะ แล้วก็ กด Deposit แล้วก็ หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็กด next มันก็จะพาเรามาตรงหน้านี้นะคะ ซึ่งในส่วนของการ ฝากเงินเข้ามา หนึ่งร้อย เหรียญนะคะ ก็จะมีค่าธรรมเนียมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ หนึ่ง เหรียญนะคะ แจ้งให้เราทราบเรียบร้อยนะคะ เราก็กด confirm นะคะ มันก็จะให้เรานะคะทำการกรอกอีเมลนะคะของ Neteller นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Security ไอ ดี Code ตรงนี้นะคะ ก็จะไปกรอกกันเลยนะคะ ค่ะ พอเรา กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด Submit ได้เลย อ่า พอเรากด นะคะ confirm นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็จะสังเกตว่าตอนนี้เงินของเราก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับการฝากเงิน จาก Skrill นะคะ จาก โดยใช้ช่องทาง ทาง Neteller นะคะ ก็มี วิธีแล้วก็ขั้นตอนการฝาก ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากจะฝากเงินจาก Neteller เข้ามานะคะ ก็ลองไปทดสอบกันดูนะ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็มาแชร์ในส่วนของ วิธีการฝากเงินนะคะ จาก Skrill เข้า Neteller กันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ใครอยาก ให้แอดมินนะคะทำวิดีโอส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถ คอมคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างใต้คลิปเนาะหรือว่าถ้าใครติดปัญหาในเรื่องของเทคนิคจริงๆนะคะ ก็สามารถ ส่งคำถามเข้าไปสอบถามในระบบ support ของ Skrill หรือไม่ก็ Neteller กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ